สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแม่โจ้
เอาไปให้ท่านสส
ไหนช่างพงมารับ
กกอกนะคะพอดี
ไปให้ท่านสสมาต่อย
ของหน่อย
มีกล่องพัสดุมา
พร้อมถุง
พ่อมาต่อยมารับของ
ให้กัปตันลำซิ่งนะคะ
อึ้งเลยอึ้งเลย
ของพ่อไป
อ่า
อึ้งเลยบอก
แล้ว
พอเปิดออกมานะข้างใน
อึ้งเลยอึ้งเลย
นี่กัปตัน
เยอะมากเลยนะคะ
โอ้โหอันนี้คือ
อันนี้
อันนี้
อะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ
เอาไว้อ่านทีหลัง
เยอะนะคะ
มันห่อของใครอีกนะ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ชาแนล
อะไรคือชาแนลชาแนลอันนี้คือ
ชาแนล
กระเป๋า
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวแกะแกะสิ
กระเป๋าใส่กุญแจ
มันไม่มีชื่อนะ
น่าจะเป็นพวงกุญแจเนาะ
อืมอืมอืมใช่ใช่
อันนี้เป็นเลดมือครับ
เดี๋ยวแม่จกก่อนนะ
อ๋ออันนี้เป็นเป็นเลทที่ว่ากับของช่างกับขอืงช่างพงเนาะ
อ มที่ว่าของของกัปตันกับช่างพง
กระเป๋าใบใหญ่ให้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตันนะคะ
ก็เลดไงเลดข้อ
เป็น มานี่
เลดมือ
มือ
มาค่อยขอ
ยางยาง
อุ้ยโทษโทษโทษ
มันมีเจ้าของ
โอ้ นี่มันเป็นกำไล
มีชื่อไหมมีชื่อไหม
ยังไม่
นะคะ
อันนี้เท่าไหร่
มีชื่อเลยอันนี้อ่ะ
อันนี้เท่าไหร่นี่เจ็ดบาทเหรอ
โอ้
ไม่รู้
น่าจะหนักนะคะเนี่ยอันนั้นโซ่จักรยาน
อ่านตรงนี้ไหมกัปตันบอกว่านี่ไง
ตัวนั้นแหละเออตัวนั้นแหละที่นั่นแหละอืม
แบ่งกับช่างพง สร้อยเลดให้กัปตันแบ่งกับช่างพงกะขนาดไม่ถูก
ครับ
ส่วนที่เหลือพวงกุญแจแบ่งเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวนะพี่หมวดฟางเก็บไว้
อืม
ใหญ่กว่า
อันนี้นะคะ
ช่างพงมาเลือกเอา
เอาไปไปไปให้ให้ให้นั่น
มันเป็นไอ้นั่นเอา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 คืนคืนบัลลังก์
อันไหนใส่ได้อันไหนใส่ได้
อืมขึ้นไปนะคะเป็น
มันมัน มันเหมือนกันบ่เนี่ยเดี๋ยวแม่
เป็นเลดนะคะเป็นเลดนะคะมันเป็นเลดเนาะ
วางเนาะ
เป็นเลดนะคะ
ช่างพงมาเลือกชอบอันไหน
กล่องใหญ่มากเลยนะคะ
โอ
เปิดอ้อกมา
ทำไมใหญ่พ่อพ่อโซ่รถไฟ
มีของเยอะมากเลย
โอ้โห
เหมือนโซ่มอไซค์
ไหนขอ
โซ่
เลย
ขอขอจับดูหน่อย
โมไซค์โอ้ยสวยมากเลย
โอ
โอ้
น่าจะหนักนะ
้
เป็นตะหนักเนาะ
กัปตันลองใส่ดูสิ
ไม่รู้ว่า
ถ้าเป็นเลดนะอันนี้สวย
ยี่ห้ออะไรนะ
อืม
เออนี่อันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวย
อืม
อ่ะช่างพงเลือก
นั่นแหละ
อันที่พอจับ
ไปหนึ่งชิ้น
อ่ะช่างช่างพง
นี่อันนั้น
เลือกไว้หนึ่งชิ้น
เอ็ดแบบนี้หน่อยนี่เอาใส่มือแล้วก็เอาลงมาต่ำๆหน่อยอ่า
กัปตันกัปตัน
อ๋อมันก็
มาแม่จะผูกโซ่กัปตันไว้แล้วนะ
มันก็เหมือนเหมือนคนละอันเหมือนคนแบ่งเหมือนว่า
แม่จะ
มีทั้งหมด
แบ่งคนละชิ้นเออนั่นค่ะ
ผูกโซ่กัปตันนะ
มันจะ
เออ
แม่
มันจะ
สวยนะคะ
มั่นไว้เลยเด้อเป็นผัวน้อยแม่เด้อ
มันจะใส่ได้ไหมนี่
อ๋อ
นี่ฮะ
รวมไปรวมไปไหม
รวมเนาะ
มันยังไม่เข้าบ่ลูก
เอาช่างพงลองใส่ดิคะ
ได้อยู่
แกะได้ไหมอีพ่อ
มันอ้าอยู่อ่ะ
แกะได้บีบทางนี้
นี่
เออนั่นแหละ
เอาแม่ฟังนี้
ต้องเอาออกสักคอสอง
นั่นแหละ
แม่
คอเนาะ
อ้าว
ใส่ฟังนี้หน่อยนี่
อ้าวใส่ให้ฝั่งนี้โอ้ยตัวนี้สวยมากเลย
มาอีพ่อ สวยสวย
ใส่ได้บ่น่ะ
เอาพ่อเจ้าคือแขนอยู่
อีพ่อใส่ไม่ได้
เอาเอาเจ้า
นี่ไงนี่
เหรอ
แขนใหญ่เจ้าสิบ่ได้เอาเอาเอา
ไม่แม่ต้องยับเข้ามาทางในนี้
นี่แม่ถ้ามันใส่
เอ้ยจะหนีมือเฮ้ยไหมเฮ้ย
ถ้าใส่ไม่ได้ก็เปลี่ยน
เออ
มันครับนะพ่อ
กับของพี่พี่พี่กัปตันเนี่ยของพี่กัปตันมันหลวม
ครับบอก
เออต้องห้องกัปตันนู่น
เออ
อ่ะลองเอานี้ไปใส่ดู
มันจะต้องเป็นของกัปตันอ้าวมันต้องเป็นของกัปตัน
เปลี่ยนจากของพี่กัปตันมา
เอาสรุปไปอยู่กับพี่กัปตันเฉย
พอดีเป๊ะเลย
สรุปก็อยู่ที่ผมหมดเลย
เลยนะ
อีกเส้นไงมันหลวมๆอ่ะ
เส้นนั้นมันหลวมไง
เอาเส้นนู้นมาให้
เส้น
อืม
ก็
โน้นตอนน่า
ช่าง
เท่ากันไหม
เป็นของ
พง
ของช่างพงหรือเปล่า
ไม่อันนี้มันใหญ่
เอาอันใหญ่ไปให้ช่าง
ตัวมันหลวม
นี่เอาอันใหญ่มาให้
พงใส่
น่าจะเป็นของช่างพง
ช่างพง
ไหนตรงที่แกะเนี่ย
เออนั่นแหละ
เอา อุ้ยที่ออก
แม่ดักไว้แล้ว
อืม
อืม
เอาเจ้าไปใส่โซ่รถไฟบ่เอากัปตันเอาข้างนั้นมาใส่โซ่รถไฟ
โซ่รถไฟเจ้าก็ใส่ไม่ได้มันเล็กไป
เส้นหนึ่ง
ก็เหมือนมาเป็น
ต้องเป็นกับ
เจ้าไม่
คู่เนาะ
ตัวนั้นเออ
ได้หรอกข้อมือเจ้าใหญ่
นั่นแหละต้องตัวนี้แหละอ่า
นี่ฮะ
นั่นแหละตัวนี้เจ้าก็ใส่ได้อยู่เอาตัวนี้
อันนี้เหมือนอันเหมือนอันรางรถไฟเนาะ
ได้ไหม ใส่ได้บ่
ใส่ได้บ่
ใส่ได้ตัวนี้ใส่ได้
คุยเจ๊ว่าเป็นไหมบัดนี้
เอาตายละบานนี้
น่าจะใส่ได้ตัวนี้ใส่ได้อยู่
พอดีค่ะพอดี
อืมใส่ได้ตัวนี้ใส่ได้นะคะ
ไม่รัด เอาอันนี้แหละ
เอาอันนั้นแหละ
ตอนนี้กำลังพากันทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ย้อนหลายกับบดี
อืม
ย้อนหลาย
อ่าตัวนี้จะพอดีเลย
ตัวนี้ก็สวยนะนี่แต่ตัวนี้ก็สวย
สวย น่ะมันพอดีเลยข้อมือ
อาศัยแล้วก็จะเป็นแบบนี้
เอาชอบเส้นไหนเลือกเอา
เอาแม่มาต่อยลองใส่ให้ช่างพงดิ
เจ๊ออกมาไหนไหม
เจ้าสีใส่เส้นใด
เจ๊เอาค้อนใส่เส้นนั้นเบิ่งก่อนเ
อ่าลองดู
อยากใส่
ส้นไหนพอดี
ลองดู
อยากใส่ดูทีละเส้น
เออว่าตัวไหนมันจะ
ครับผมก็
อ่าอ่าตัวนี้
พอดีเราใส่ได้
ขอบคุณพี่ปาล์มมากๆนะ
ใส่มันดู
เออ
ครับนะเดี๋ยวผมก็
เอาถือไว้
อืม
จะ อ่านำไปให้เนาะกับ พี เอ็ม เดอร์นะครับนะตามที่พี่ปาล์ม
โอ้ตัวนี้มันใส่บ่
เบื้องแงนนะ
ฝากมานะครับ
ได้
นี่ของ พีเอ็ม
จากประเทศอะไรคะ
เดอร์อยู่นี่นะฮะ อยู่ประเทศไทยครับประเทศไทย
ประเทศไทยนะ
ครับผม
ผ่าน
เออสวยเลยพอดีเลยนะ
อันนี้ก็เป็นของกัปตันเนาะของกัปตันก็น่าจะเป็น
ก็ไม่ถึงกับยานเหมือนของ
กุชชี่แต่ว่าอันนี้
เอออันนี้เท่าไหร่นะเออ
อันนี้พี่ปาล์มบอกว่าฝากไปให้พี่เป้นะครับนะ
มันเหมือนเอ่อ
ครับผมเพราะพี่ปาล์ม
หมดหรือยังแม่
ของของเอ่อลุงพลเนาะ
พี่ปาล์มทักมาบอกแล้ว
แม่หมดหรือยังในกล่อง
อ่า
เหลืออะไรอีกที่เรายังไม่แกะ
หมดแล้วค่ะ
มีไหมครับ
อันนี้มันเป็นพวงกุญแจ
มีคนส่งของเป็นพวงกุญแจ
อ๋อเป็นพวงกุญแจเนาะ
อันนั้นต้องเอาไปค่อยกับกุญแจรถไว้ใส่เงินเหรียญ
ครับผม
อืม
พวงกุญแจนะคะสวยมากเลย
พวงกุญแจโอ้ยสวยงามมาก
มันหนักกว่านี้
ค่ะ
เลยนะคะ
เอาออกมันหนัก
ชอบอันไหน
เอาชอบอันไหน
มันหนักมันหนักกว่าค่อยเอาอันนี้แหละเอาเล็กๆนี่
อ่าเลือกเอาอันหนึ่ง
หายใจ
ค่อยหนักค่อยหนัก
ปานนั้นอยากได้บอกว่าอยากได้ทองเท่าโซ่รถไฟ
สวยนะ
ใช่ไหม
เอาใส่ให้ดิแม่มาต่อยใส่ใหม่
สวยนะ
อืมใช่
แต่ว่าไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะ
ใส่เองไม่ได้เลย
ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้นะแม่ไม่เคยได้
นะครับ
ส่วนมาก
โอ
แม่จะใส่
กำไรไม่ค่
้
ตรงไว้
อยจะมียี่ห้อ
ค่อยใส่เองบ่ได้ไหมแม่
อืมใส่เองบ่ได้เด้อพี่น้องพุ่นน่ะอ่อน
มันสร้อยแขนหรือโซ่ ใช่แขนหรือโซ่
นี่ครับ เลดมือนะครับนะก็ให้ช่างพงไปแล้วนะครับพี่ปาล์มหนึ่งเส้นเนาะ
ตอนนี้กำลังตัดสินใจเลือกนะคะ
เนี่ย
เลือกเสร็จแล้ว
อืมวัน
สวย
คนหล่อ
หรือยัง
นะคะ
จะเลือกได้เอามันคืออา
อันนี้ก็น่าจะเป็นพวงกุญแจเนาะกระเป๋าพวงกุญแจหรือเปล่า
พวงกุญแจพวงกุญแจ
นะ
สวยมากเลยค่ะสวย
เก็บไว้ก่อน
ตอนนี้
นะครับ
เก็บเก็บนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวแม่เอาเลสใส่
กระเป๋านี่ของผมเหรอ
อืม
จ้ะ
ใช่ของพี่กัปตัน
ใช่
โอ้ยี่ห้ออะไรเอ่ย
กัปตันนางเงือก
กัปตันสองใบใช่ไหม
ต้อง
กัปตัน
กระเป๋านาง
ให้
สองใบ
เงือก
ให้แม่บ้าน
อ่า
นะครับนี่
เดี๋ยวแม่เอาเลสใส่
เป็นเป้ไปสองใบ
ตกใจเลยเมื่อกี้เปิดมาเจอกระเป๋าลายนี้นะครับ
แล้วมันก็พลิกขึ้นมาอย่างนี้ด้วยเนาะ
นี่นะ ใช่
มันก็เลยเหมือนมันหลุดอะนะ
นะก็
อืม
ขอบพระคุณพี่ปาล์มมากๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณปาล์มนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคนะคะเดี๋ยว
พ่อพงก็ได้กระเป๋าด้วย
คลิปนี้ก็ฝาก
ที่ให้พวกเรา
นะคะ
ไว้เท่า
ได้ใช้
อืมกุ
นี้นะคะ
กันเนาะ
ชชี่
เจอกันใหม่คลิปหน้า
กุชชี่
นะครับ
ตอนหน้าเข้ามาแล้วก็
วาสันโอ้
ก็
ย
สำหรับคลิปนี้นะคะ
นี่แหละจะ นำไปแจกเนาะตามที่พี่ปาล์มระบุ
ไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ครบแล้วนะคะ
มานะครับนะ
โจ๊ก
ก็น่าจะหมดแล้วเนาะ
เป๋าเด้
ลงเลย
นะครับ
จกหานี่ยัง
ใบนี้น่าจะเป็นของพี่เป้นะผมก็เลยไม่กล้าแกะ
ยังยังมีกระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่ง
ไอ้ก็เอาเอากับนี้ก่อนนะ
นะพอพี่ปาล์มทักมาบอกว่า
แม่หอมบอกว่ายังอีกกระเป๋าหนึ่ง
ให้นำให้พี่เป้ไปก่อนนะครับ
ยังอีกซิปหนึ่งอ่ะเปิดใหม่อีกนะคะเปิด
ที่ว่ากุชชี่เหรอ
แม่หอมบอกอีกกระเป๋าหนึ่ง
อืมที่
มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะตัว
น่าจะหมดแล้วแหละ
ค่ะ
นี้ไม่มีนะหมดไปแล้วนะคะ
เหลือแต่กล่องนะคะ
อืม
ใครจะเอากล่อง
อันนี้ของช่างพงใช่ไหม
นี่ของช่างพง
นี่นะฮะช่างพงนะครับผม
ป๊อด
สวยค่ะ
ฟ้าแลบเลยโอ้ย
กัปตันกัปตัน
อ
วิ่งเลยเด้
อ่ะกัปตันหันหืลังมา
มกัปตันพาย
อ
กัปตันเออ
หน่อยดิ
แม่
อันนี้อะไร
ย่าใช้ไม่เป็นนะแม่
ฝนตกจะ
สะพายหน่อย
จองนะ
ใส่มาแถวนี้เด้อ
นะคะ
แต่ว่าเวลาฟ้าเรื่องกัปตันห้ามพายนะ
ไหนไหนขอทายหน่อย
ยังไงครับ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ขอโอ้โห
อัน
กัปตัน
ได้อยู่เนาะ
นี้มีอันนี้ด้วยเหรอ
ได้ได้สวยสวย สวยอยู่
พวงกุญแจ
อ๋อมีพวงกุญแจด้วย
สวยอยู่
กระเป๋าลายระยิบระยับพวงกุญแจให้กัปตันอันนึงแล้วก็ของ
เอาไปเลย นะครับผม ก็ขอบคุณพี่ปาล์มอีกครั้งหนึ่งเนาะ
อะไรคุณเจ้าอันนึง
อืม
ก็ไปแขวนใส่กระเป๋านั่นแหละมงไอ้นั่นมันอ่ะ
นี่ฮะเป็นพวงกุญแจแบบนี้นะครับ นี่ฮะ
โอ้เพิ่นน่ะ
มันไม่เหมาะกับเจ้าหรอกพ่อของยี่ห้อนะมันมา
เนี่ยแม่ต๋อมยึดนะครับ
อ้าว แม่ตอมยึดมาแล้วนะคะแม่ตอมยึดมาแล้ว
นะ
ของยี่ห้อนะเอามาใส่ไหมแม่เนี่ย
โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ ผมก็จะเอาของไปเก็บนะครับ
พ่อไปไปหาเงินมาใส่ให้
โอ้
อีแม่นะใส่ไม่เป็นแม่ก็พายไม่เป็น
พระเอกลิเกเลยครับผม
ของไปเก็บก่อน
หย่อนออกมาอีกสายน่ะ
เย็บประทัด
อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจเนาะเดี๋ยว
ยังได้อยู่ เออ
เอาเอาให้ใส่
พวงกุญแจนี้ก็
เฮ้ยสะพายข้างหน้าสะพายข้างหน้า
ขัดเอว
พวงกุญแจมีกี่อัน
ได้
โอ้ขาดเอวได้ยังไงไม่มีเอว
เอ่ยมีสองอัน
ไม่มีเอวก็ขัดไปเลย
นะอันนี้ อันนี้ถ้าพี่ปาล์มดูอยู่นะผมจะมอบให้อ่าจ่ายเอ็มอันหนึ่งนะครับ
อืมขอบคุณมากครับ
อืม
ครับผม
จากจากที่ไหนครับ
พี่ปาล์มครับพี่ปาล์ม
ครับขอบคุณพี่ปาล์มครับ
แล้วก็ให้จ่าอันหนึ่งอันครับผมมีกี่อันเลย
ปาล์ม ปาล์ม
ลูกคอยบัด
ขอบคุณพี่
ไปธุระ
สาม
ปาล์มนะครับขอบคุณ
มี
อยู่
สามหรือ
สามอัน
พี่ปาล์มมากๆนะครับ
สี่นี่แหละคอยก็ลืม
สี่อัน
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
นะ อันนี้ให้ให้
แมนแมน
และก็พอแบง
อันนี้ให้บอก
คอยก็บอก
ร่ำรวยร่ำรวย
ปาล์ม
ให้ว่าแว่มาเมื่อวานนี่ก็บ่มา
นะครับ
โรงเรียนรถยนต์เนาะ
มันเป็นเด็ก
พวงกุญแจเป็น
จ้า
กุญแจครับผม
ขอโทษได้หลายเด้อ
เป็นพวงกุญแจ
ผมก็จะเก็บไว้หนึ่งอันครับผม
แมนคอยก็เอาไปดองไว้อยู่
เก็บไว้หนึ่งอัน
สำหรับคนมาเที่ยวกลางคืนนะเนี่ย
สวยมากเลย
ครับผม
เก็บครับ
สวยมาก
เอาพ่อเอาไปใส่โทรศัพท์อันนี้นะ
ส่วน ส่วนถุงนี้ก็เป็นของพี่เอ็มเดอร์นะครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บไว้พี่เอ็
เอาไว้ซ่อนเงินนะ
โอ้ไว้ใช้เงินเด้อเด้อ
มเดอร์เนาะ ไม่ได้แกะนะครับนะ
เออ บอกเลยนะว่าเอาไว้ซ่อนเงินนะ
นี่นะคะเอาไว้ซ่อนเงินอ่าซ่อนแล้วนะคะ
แต่อย่าให้แม่เห็นนะ กัปตัน
อ้าว
กระเป๋าอันนี้มันซ่อนเงินจริงๆนะนี่
พ่อต้องเอาอันนั้นน่ะ
เอามีเงินมาด้วยเหรอ
ดูดิดู
ไม่พ่อมาต่อย
ไว้ซ่อน
ว้า
จกใส่เมื่อกี้
พ่อมาต่อยจะเอาไว้ซ่อนตังค์
อ๋อนึกว่ามีเงินมาด้วย
อืมพ่อมาต่อยจะ
ไม่พ่อเอาตัว
โอเคครับผมนะ
ไว้ซ่อนตังค์
นี้นี่
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว เดี๋ยววะ นี่
เอาห้อยใส่เออนั่นแหละเห็นไหม
นี่
เนี่ยจาก
มันมาเป็นคู่อยู่
นั่นไง
แม่พงก็ได้แล้วนะครับ
เจ้าน่ะไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้องแกะป้ายด้วยพ่อเดี๋ยวเขาว่าเรา
เอา
ว่าของเก่าใช่ไหมโอ้
เจ้าไม่ได้ใส่ยี่ห้อใด
ต้องเอาไว้ทั้งป้ายเลยใช่ไหม
อืม อันนี้ของพี่เอ็มเดอร์เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวพี่เอ็มเดอร์มาเอาให้
น่ะ อ่าพ่อพงใส่แล้วนะคะ สวยมากนะคะ
ปา ด ตาพง
นั่นสอสอ
ท่านสส
ว่ากูขี้เดียดเด้
มีราศีขึ้นนะ
คือว่าเว้าคอยแท้
อืม
จับเลยไปก่อน
คลิปนี้ก็
เหลือสูตรเหลือสูตร
ขอฝากไว้แค่นี้นะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่เจ้ากกอกด้วยนะคะ
อ่าหันครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ออกมาพอดี